สวัสดีครับมาดูบรรยากาศการรับสมัครสมาชิกและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลของจังหวัดสระแก้วบรรยากาศการรับสมัครวันแรกจากทั้งหมด 49 อบต.คึกคักเป็นอย่างมากครับมีมวลชนมามอบดอกไม้ให้กำลังใจผู้สมัครกันอย่างหนาแน่นโดยเฉพาะพื้นที่อบต.สระขวัญซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมืองสระแก้วได้รับความสนใจจากคอการเมืองในพื้นที่และมีการพูดคุยกันอย่างหนาหูโดยเฉพาะนายธวัชชัยทองทัพรองนายกอบจ.สระแก้วหรือคนสระแก้วรู้จักกันในชื่อของรองเผือกครับได้ตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางการเมืองลาออกจากตำแหน่งรองนายกอบจ.ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบต.สระขวัญในสมัยนี้ทางด้านคุณปิติฉัตรธนวนุนผู้อำนวยการสำนักคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระแก้วยอมรับว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้น่าจะเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะรุนแรงจากข้อมูลในเชิงลึกพบว่ามีหลายพื้นที่เป็นผู้สมัครระดับช้างชนช้างไม่ว่าจะเป็นตำบลสระขวัญอำเภอเมืองสระแก้วตำบลห้วยโจดอำเภอวัฒนานครตำบลพระเพลิงอำเภอเขาฉกรรจ์ซึ่งทางกกต.เองได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะตามกฎหมายใหม่ที่ใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีบทลงโทษที่รุนแรงหากประชาชนพบเห็นการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสามารถแจ้งข้อมูลมาได้ทุกช่องทางในการร้องเรียนทั้งการแจ้งข้อมูลที่สำนักงานกกต.สระแก้วโดยตรงหรือร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรดหรือสายด่วน 1444 ภาพรวมของการเลือกตั้งอบต.สระแก้วรับสมัครตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 15 ตุลาคมเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ส่วนวันเลือกตั้งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดจำนวนกว่า 320,000 คนก็อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับโดยการเลือกตั้งทั้งหมดของจังหวัดสระแก้วมี 49 อบต. 733 หน่วยเลือกตั้งจากทั้งหมด 615 หมู่บ้าน ดุลยศักดิ์ชัยรัตน์ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน